เราจะมาดูไข่เจียวของพี่จ๊ะจ๋ากันค่ะ สองฟองค่ะไม่ใช่หนึ่งฟองค่ะ นี่ค่ะ เอามาอ่ะแม่ แกอะไร นี่ค่ะ เอาไปเจ้าขาถือเจ้าขา ถือระวังระวัง
อืม
ระวังตก
อ่า
นะ
เดี๋ยวแม่จะต่อเองค่ะ ให้เห็นอ่ะ วัตถุดิบเรามี มีอะไรลูก
ผมชู ไม่ใช่พูดผิด มีน้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็ผงชูรส
แล้วก็มี เลย
อ่า มีแค่สองอย่าง ไข่สองฟอง อ่ะ ให้หนูใส่กะใส่ไปนะคะผงชูรส
หนูขอใส่ได้ไหม
มันยังไม่หล่น ว้าย เยอะเกิน ต่อไป น้ำปลา
น้ำปลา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 ปลา
เปิดฝาเลยค่ะ
น้ำปลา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 ปลา
ทางไหนนะ อ่ะ
น้ำปลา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 
เหยาะลงไปลูก เหยาะอีก
น้ำปลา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 
เหยาะอีกเหยาะอีก ไม่งั้นมันจะจืดนะ
น้ำปลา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 
น้ำปลานี้ไม่ค่อยเค็ม
น้ำปลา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 
อ่ะพอยังดูสี
น้ำปลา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 
ตอนจบสงสัยจะเค็มแล้วแหละเนี่ย หัดกะทำบ่อยๆก็จะกะเองได้ ถ้าเราทำกับข้าวรสมือเราก็จะนิ่ง เราจะรู้ว่าใส่แค่นี้เค็มนะ ใส่แค่นี้อ่ายังไม่เค็ม ต้องฝึก บ่อยๆ อ่ะคนเข้า เวลาตีตีอย่างนี้ จับให้มันดีลูก
พี่จ๋าจ๋า
จับแบบนี้ ดูมือแม่นะ จับแบบนี้ลูก แล้วก็ม้วน ม้วน ม้วนอย่างนี้ ฝึก อ่า
ระหว่างนี้พี่จ้าก็เร่งมือตีไข่ให้เข้ากันค่ะ
ใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ถนัดเลย
ไม่ค่อยได้ทำมันก็จะไม่ถนัด แต่ถ้าหนูทำมือแบบเนี้ย อ่า แล้วแต่เอาที่ถนัด แต่ว่า มันไม่ใช่เป็นการคนให้นี่ไข่มัน แบบนั้นอะช้าเห็นไหม แบบเนี้ย ให้มือมันอยู่อย่างเงี้ย ลักษณะมือ เนี่ย จับอย่างเงี้ย ใช้ข้อลูก ใช้ข้อ ข้อเนี่ย หมุน ข้อหมุน ใช้ข้อมือหมุน เดี๋ยวมาตั้งกระทะให้เรา เราเพิ่งล้างกระทะมาเมื่อกี้มีน้ำนะคะ ก็ต้องให้น้ำมันระเหยให้หมดก่อนถึงจะใส่น้ำมันได้ ไม่อย่างนั้นถ้าเราใส่ไปอย่างเงี้ยน้ำมันจะกระเด็น
มันกระเด็นมาก
ใช่ น้ำมันจะกระเด็นนะ ได้ยังลูก ไข่เจียวตีฟู อ่ะ กระทะแห้งแล้วก็เทน้ำมันลงไป พี่จ๊ะเอาผ้าเช็ดเลยไข่ที่หกตรงนั้นเอาผ้าเช็ด เจ้าขาไปเตรียมจานหนึ่งใบค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะเตรียมจานมาพี่จ๊ะเอาไข่มาก่อนลูกเอาไข่ที่ปรุงเสร็จแล้วมา เดี๋ยวค่อยไปเช็ดเอาวางไว้ก่อนเอาไข่มาลูก นี่เจ้าขาเตรียมจานแล้วอ่ะวางไว้ค่ะ อ่า น้ำมันร้อนหรือยังลูก วิธีการดู
ร้อนแล้ว
อ่ะ อ่ะพี่จ๊ะค่อยๆเทลูกค่อยๆเท
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ทำไมไม่ใช้สองมือล่ะลูกเราไม่มีแรงนี่ใช่ไหมอ่าวางไว้
เออ
อืม เอาไปเอาไปวางที่อ่างล้างเลยอ่ะอันนี้ไปด้วยลูกอ่ะไป
<laughs>
อ่ะขั้นตอนนี้เดี๋ยวคุณแม่จะทอดให้นะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นใส่
แม่ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะ
ได้ค่ะ จะกินจานเดียวกันหรือแยกจาน
แยกจาน
แยกจานไปเอาถ้วยมา
เจ้าค่ะไปเอาถ้วยมา ไม่เอา
ถ้างั้นเดี๋ยวแม่แบ่งครึ่งให้ตั้งแต่อยู่ในกระทะเลยนะ เสร็จแล้วปุ๊บก็คว่ำดุม เนี่ย เนื่องจากพี่จ้าสูงกว่าตรงกระทะนี้นิดนึงนะคะก็เลย ให้ทอดเองไม่ได้เดี๋ยวกระเด็นใส่ เดี๋ยวคราวหลังต้องหาเก้าอี้มาจะได้ยืนสูงๆจะได้ทอดเองได้ สีแบบนี้ก็จะกรอบๆนะคะ
หนูเคยทำผัดผักกับแม่แล้วน้ำมันกระเด็น
อืม ธรรมดาลูกทำกับข้าวต้องมีกระเด็นใส่มั่งขนาดแม่โตขนาดนี้แล้วยังมีกระเด็นใส่เลย
แม่เจ็บไหม
เจ็บสิ อ่าเจ้าขาได้ถ้วยของหนูหรือยัง
ได้ แล้วค่ะนี่ไง
เก่งมากค่ะ
ค่ะ ขอเอาข้าว
อ่ะเดี๋ยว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  <laughs> เอามาวางให้เรียบร้อย
ข้าวละ
ดีแล้วไม่หล่นจ้ะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปตักข้าว ข้าวมาลูก
ของใครก่อน
ของใครก่อนก็ได้ ตักมาอีก
กลัว
กลัวอะไร ตักข้าวจากหม้อเนี่ยนะกลัว
เปล่าหนูกลัวมันเจ็บไอ้ตรงอันนี้
มันจะเจ็บได้ไงอ่ะ อ่าโอเค เอาอีกไหมล่ะเดี๋ยวเตะเตะอ่ะอีกนิดนึงก็ตักเร็วๆอ่ะ
นิดนึง
ตักเร็วๆอย่าช้า อืมโอเค ไปต่อไปตักให้น้อง เอาอีกลูกตักมาอีก โอ้เยอะไปไหมอ่ะไม่เป็นไรอ่ะโอเคอ่ะเอาใส่ไว้แล้วก็ปิดฝาหม้ออันนี้เสร็จเรียบร้อยไปเอาช้อนมาลูกช้อนไข่เจียว
เค็มแน่เลย
นี่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ไหนดูดิ <laughs> ฝีมือใครคะ
ฝีมือหนูค่ะ
<laughs> ฝีมือหนูที่ช่วยหยิบจานใช่ไหม
ใช
<laughs> ส่วนใครคนปรุง
่ อืม
ใครปรุง
พี่จะจาก
พี่จ้าจ๋าปรุง นึกว่าจะเค็มรอดนะคะ อร่อย
เมนูไข่เจียวทำได้ง่ายๆเลยนะคะ พี่จ๊ะจ๋าอายุเก้าขวบกับน้องเจ้าขาหกขวบช่วยกันทำไข่เจียวค่ะ ยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ด้วยนะคะเด็กๆ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ช่องจ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ